สวัสดีค่ะ มาพบกับครูอ้อยนะคะ กับวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องคำที่มีอักษรนำกันนะลูกพร้อมกันแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ คำที่มีอักษรนำจุดประสงค์ของการเรียนรู้ข้อที่1นักเรียนอ่านเขียนคำที่มีอักษรนำได้ ข้อที่2นักเรียนมีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย อักษรนำอักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวเรียงกันผสมสระเดียวกันแบ่งเป็น2ประเภทดังนี้ 1. อักษรนำที่อ่านออกเสียงเพียงนะคะพยางค์เดียวนะลูกนะ 2. อักษรนำที่อ่านออกเสียง2พยางค์ไปดูกันเลยนะคะ อักษรนำที่อ่านออกเสียงนะคะพยางค์เดียวนะคะมีหอนำและก็อนำยอไปดูตัวอย่างกันเลยนะลูก คำที่มีหอนำคือคำที่มีหอนำอักษรต่ำเดียวได้แก่ งองูยอผู้หญิงนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงและก็วอแหวนนะลูกนะ หอหีบนำงองูยอผู้หญิงนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงและก็วอแหวนวิธีสังเกตเมื่อเห็น นะคะเมื่อเราเห็นหอหีบนำอักษรต่ำนะคะต่ำเดียวนะลูกนะงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนี่เป็นอักษรต่ำเดียวจะไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะ หอ แต่เสียงวรรณยุกต์เป็นไปตามเสียงหอนะลูกนะ ไปดูตัวอย่างคำกันเลยนะคะ ตัวอย่างคำที่มีหอนำมาดูตัวอย่างคำกันเลยลูกนะ หงายสะกดว่าหองออายอหงายอ่านว่าหงายคำต่อไป งอกสะกดว่าหองออกงอกอ่านว่างอก ต่อไปคำว่าหญิงสะกดว่าหอยออีงอหญิงอ่านว่าหญิง คำต่อไปย่าสะกดว่าหอยออาหยาไม่โทย่าอ่านว่าย่า หนูสะกดว่าหอนออูหนูอ่านว่าหนู คำต่อไปหนามสะกดว่าหอนออามอหนามอ่านว่าหนามคำต่อไปนะคะหมีสะกดว่าหอมออีหมี คำต่อไปนะลูกนะ หยุดสะกดว่าหอยออุดอหยุดอ่านว่าหยุด คำต่อไป หยักหอยออะกอหยักอ่านว่าหยัก หรูสะกดว่าหอรออูหรู อ่านว่าหรู คำต่อไปหรือสะกดว่าหอรออือหรือ อ่านว่าหรือ หลับสะกดว่าหอลออะบอหลับ อ่านว่าหลับ หลานสะกดว่าหอลออานอหลาน อ่านว่าหลาน หวานสะกดว่าหอวอานอหวาน อ่านว่าหวาน แหวนสะกดว่าหอวอแอนอแหวน อ่านว่าแหวน ต่อไปนะคะ คำที่มีอนำยอ คือคำที่มีอนำยอมีอยู่สี่คำคือ ยาอยู่อย่างอยากอนำยอนะลูกนะ วิธีสังเกตเมื่ออนำยอจะไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะอนะลูกนะ แต่เสียงวรรณยุกต์เป็นไปตามเสียงอนะคะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ ยาสะกดว่าอยอาหยาไม่เอกยา อ่านว่ายา คำต่อไปอยู่สะกดว่าอยอูอยู่ไม่เอกอยู่ อ่านว่าอยู่ คำต่อไปอย่างสะกดว่าอยอางอ อย่างไม่เอกอย่าง อ่านว่าอย่าง อยากสะกดว่าอยอากออยาก อ่านว่าดูกันต่อนะลูกนะ อักษรนำที่อ่านออกเสียงสองพยางค์กันบ้างนะคะ จะมีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ อักษรสูงก็คือจำได้ไหมลูกผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันก็มีขอไข่ขอขวดชอชิงถอถุงทอฐานผอพึ่งฝอฝาสอสาราสอฤาษีสอเสือและก็หอหีบนำอักษรต่ำเดี่ยวก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกใช่ไหมลูก ก็มีงองูยอผู้หญิงนอเนนนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนและก็ลอจุฬาวิธีสังเกตอ่านออกเสียงสองพยางค์โดยพยางค์แรกจะอ่านออกเสียงสระอะกึ่งเสียง เสียงวรรณยุกต์เป็นไปตามพยัญชนะตัวหน้าก็คือตามอักษรสูงนะลูกนะ มาดูกันเลยนะคะ ตัวอย่างคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำนะคะลูก คำแรกขนมนะคะ ถ้าอักษรสูงนำอักษรต่ำก็คือจะออกเสียงสระอะกึ่งเสียง พยางค์หลังอ่านเหมือนมีหอนำนะคะ ขนมอ่านว่าขนม ต่อไปคำต่อไป ขยะอ่านว่าขยะ ขยงอ่านว่าขยง ฉลามอ่านว่าฉลาม ผลิตอ่านว่าผลิต ถนัดอ่านว่าถนัด ฝรั่งอ่านว่าฝรั่ง สนุกอ่านว่าสนุก สนามอ่านว่าสนาม สมัยอ่านว่าสมัย ต่อไปนะคะเป็นอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวบ้างนะลูกนะ อักษรกลางก็คือยังจำได้ไหมลูกไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งใช่ไหมคะกอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าดอชฎาตอประตักบอใบไม้ปอปลาและก็ออ่างนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะอักษรต่ำเดี่ยวก็งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกก็คืององูยอผู้หญิงนอเนนนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนลอจุฬาใช่ไหมคะ การสังเกตอ่านออกเสียงสองพยางค์โดยพยางค์แรกออกสระอะกึ่งเสียง เสียงวรรณยุกต์เป็นไปตามพยัญชนะตัวหน้าก็คือเป็นตามอักษรกลางนะคะ ดูตัวอย่างกันนะลูกนะ ตัวอย่างคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว กนก อ่านว่ากนก จมูก อ่านว่าจมูก จรวด อ่านว่าจรวด ตลาด อ่านว่าตลาด ตลอด อ่านว่าตลอด ตลก อ่านว่าตลก ปลอด อ่านว่าปลอด ปลัด อ่านว่าปลัด องุ่น อ่านว่าองุ่น อร่อย อ่านว่าอร่อย มาสรุปบทเรียนกันนะลูกนะ วันนี้เราเรียนเรื่องอักษรนำไปใช่ไหมคะ เราสรุปได้ว่า เวลาเราอ่านออกเสียงอักษรนำเราจะอ่านออกเสียงได้กี่แบบลูก อ่านได้2แบบนะคะ แบบที่1ก็คืออ่านออกเสียงพยางค์เดียว แล้วก็ อีกแบบหนึ่งก็คืออ่านออกเสียง2พยางค์นั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะลูก กันนะคะนักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 93 นะลูกนะ โดยศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนภาษาไทยหน้า 122 และก็ 123 นะคะทำงานส่งมายังไลน์ส่วนตัวครูอ้อยนะคะลูก วันนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ